เอาละวันนี้โฮด้วยอยู่กับ versepiece อีกแล้วใช่ เอาละฮะเราจะมา รีวิวพวก Artifact กันนะครับนะว่าแต่ละอันทำอะไรได้บ้างนะครับนั้นเราจะมาบอกกันอย่างแรกไปก่อนแรกก่อน Artifact แรกนะครับผมจะยกตัวอย่างเป็นในส่วนของเจ้าAgility นะอันนี้ Artifact ก็คืออันนี้เห็นไหมอันนี้103เดี๋ยวเรียงให้กัน นี่ นะครับนะผมจะเอาเป็นอันแรกก่อนแล้วกันนะครับนะนี่ ใช้ก่อน อันนี้เป็นในส่วนของ Explosion Artifact นะครับนะสำหรับ Artifact นี้สามารถทำอะไรได้มั่งก็เมื่อเราตายนะจะทำการระเบิดนะเป็น damage วงกว้างนะครับนะ ก็คือผมต้อง รีพลังนะ เดี๋ยวรีให้ดูนะครับก็คือต้องถอดของปุ๊บอันนี้ออกเอาเป็น บอสน่าเป็นตัวอะไรแรงวะตอนนี้โทจิน่าจะแรงอยู่ โอเคปุ๊บ แล้วก็ถอดในส่วนของ Reset Stat นะฮะ มาเดี๋ยวไปดู โมนาด เทรดเอาเทรดออกก่อนเทรดนี่โมนาด มาเริ่ม นี่ นะเดี๋ยวดูให้ดู ดูนะนี่ก็จะตายนะเบ้งเห็นไหม จะเป็นการระเบิดตัวเองนะครับนะซึ่งต้องเลือดเยอะนะเหมือนว่าถ้ายิ่งเลือดเยอะ damage ระเบิดยิ่งแรง นะครับนะอันกี้เลือดน้อยนะ ถ้าเราอัพสมมติผมอัพแค่เลือดนะ จำไม่ได้ว่าต้องเลือดหรือ special ไม่แน่ใจหรือ อะไรนี่ตีใหม่ บอกเลยบอสตีนานมากแต่คือบอสแม่งโคตรโหดโคจิ แปะแปะ อย่าสแปม เอาพี่ตีดิ ตีกู <coughs> เมื่อกี้ตอนแรกคือระเบิด200นะครับนะนี่ โอเคน่าค่า special แหละไม่น่าใช้ค่าเลือดว่ะ นะฮะประมาณนี้ ไอ้กินทินเอาให้มั่นใจ ได้รู้ว่ามันระเบิดเป็นอะไรกันแน่ ผมก็จำไม่ได้เหมือนกัน ไม่ค่อยได้ใช้ด้วย ต้องแท้ว่าไม่ได้ใช้เลยว่ะ มันของก็นี่กระจอก นะสำหรับตัวตายเนี่ยเป็นของที่ค่อนข้างที่จะกระจอกเลยนะ นะฮะตีดู <coughs> โอเคระเบิดตามค่า special นะ ช่างมันอันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับต่อไปนะครับเป็น artifact อีกอันหนึ่งเป็นไอซ์นะครับนะน้ำแข็งมันหนึ่งไปก่อนแรกก่อน ซับไอซ์หรือ artifact น้ำแข็งเนี่ย จะทำให้การโจมตีเรานะครับตีเป็นน้ำแข็งหรือ skill ก็ตามนะจะเป็นน้ำแข็งนะฮะ จะมีการติดน้ำแข็งเนี่ย ART Ice Artifact อันนี้นะครับนี่ ใช้แล้วนะครับนะ ก็ถ้าเราทำการโจมตีนะจะมีโอกาสตีติดน้ำแข็งนะนี่ ประมาณนี้โอกาสสุ่มนะครับนะไม่บอกว่า กี่เปอร์นะแต่ถ้าเราใช้ skill รัวๆนะครับก็สามารถทำให้ ติดรัวๆได้นะครับ ยิ่ง skill รัวนะน้ำแข็งยิ่งติดรัวฮะเห็นไหม แล้วเดี๋ยวน้ำแข็งมันก็ติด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 เห็นไหมตอนระเบิดนะน้ำแข็งติดนะ ประมาณนี้ ต่อไป Artifact Intelligence แล้วกันอันนี้แล้วกันนะ Intelligence นะใช่ป่ะ อันนี้นะจะทำให้ cooldown ของเรานะลดลงประมาณ25%นะครับ skill Z นะไหนดูนะ skill Z ที่ดันนะครับอยู่ที่ประมาณ10วินะ อ่ะงั้นเดี๋ยวผมจะใช้อันนี้นะ ปึ๊บเปลี่ยนแล้วนะครับนะเรียบร้อยอันนี้ก็ลง cooldown แล้วไม่ตีติดน้ำแข็งนะ เปลี่ยนแล้ว นะครับ นี่เห็นไหมจาก10วินะจะเหลือแค่7วินะครับนะก็คือเขาจะลดไปประมาณ 25% นะครับนะบอกเลยอันเนี้ย ดีสุดๆดีโคตรๆติด meta tier list เดี๋ยวบอกเขาเลยว่าเนี่ยดีมาก ต่อไป Recovery ฮะคือนี้ Recovery Artifact นะครับนะถามว่าทำอะไรได้บ้าง จะมี skill เพิ่มมาครับคือ skill Y นะสามารถฮิวเลือดได้นะครับนะ เอาจะฮิวเลือดตัวเองขึ้นมานะครับนะ ก็เป็นของที่ค่อนข้างจะ ใช้ได้แต่ว่า cooldown โคตรนานถามว่าดีไหมขออนุญาตจัดว่า tier ต่ำ ไซย่าฮะไซย่าเนี่ยก็คือมีโอกาสนะครับนะถ้าเลือดเราเหลือน้อยมีโอกาสแปลงร่างเป็นไซย่านะครับนะเดี๋ยวใช้ดู ไปกับโทจินั่นเหมือนเดิม ก็คือโอกาสติดยาก แต่มีโอกาสติดอยู่ เห็นแล้วเรียบร้อยติดแล้วไซย่า นี่นะก็จะแปลงร่างซุปเปอร์ไซย่านะเหมือนว่าจะทำให้ damage แรงขึ้นนะครับนะแล้วเลือดเหลือประมาณ50เปอร์นะ เห็นไหม จะทนการโจมตีด้วยเมื่อกี้เห็นไหมมอนตีบอสตีไม่โดนนะ งั้นสมมติเดี๋ยวผมสมมติให้ดู ถ้าตีธรรมดาประมาณถ้าไปนะไซย่า damage เท่าไหร่ จะไม่ได้บวก damage หรือเปล่านะ ตีธรรมดานะครับอันนี้ไม่มีนะ 6,500 นะแล้วเป็นไซย่านี้มอนตีไม่โดนนะ อันนี้คือบอสตีเราไม่โดนแล้วนะครับนะ9,000นะก็คือจะทำการบวก damage มาประมาณ กี่เปอร์เซ็นต์ไม่รู้อ่ะ1% หรือ 1.5% ไม่รู้ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับนะ ไซย่าเนี่ยเป็นเผ่าไว้เกมก็ได้เอาไว้แบบใกล้ตายแล้วก็สู้อ่ะนะเอาไว้เน้น PVP นะครับเผ่าไซย่าเน้น PVP เอาล่ะต่อไปนะครับนะไป Artifact Turbo Artifact เหมาะสำหรับผู้เล่นเริ่มต้น ถามว่าดีไหมก็พอใช้ได้นะครับนะ Turbo เนี่ย จะทำให้เรามี skill Y ขึ้นมานะครับนะถามว่าทำอะไรได้ จะเป็นการสร้าง damage ฮะ นี่เลย อันนี้ไม่แน่ใจว่าค่าตามค่าเหมือนค่าจะเป็น special นะนี่ ประมาณนี้นะครับนะ damage เขาน่าจะใช้ได้ แต่ถามเก่งไหมไม่ค่อยเก่งนะ แนะนำใช้อันอื่นดีกว่าขออภัยเสียงรถเด็กแว้นด้วย นะฮะใช้อื่นดีกว่า เอาละต่อไปนะเป็น Undead Artifact อันนี้คือโคตร meta ของ Artifact ผมให้เป็นอันดับ2เลยรองจาก Intelligence นะไอ้ลด cooldown ผมให้เป็นอันดับ2เลย ดีมากนะเพราะว่าสามารถทำให้เราตายเกิดได้หนึ่งรอบ และคือถ้า cooldown เสร็จก่อนนะครับเราเกิดดี ของดีดูนะตายเบ้งเกิดใหม่ นะครับ แต่นี่ตายเร็วเพราะว่าบอสมันตีแรง นะฮะจะเห็นได้ว่าเมื่อกี้ Artifact cooldown มาแค่40วิ และพอครบ40วินะครับคือเราสามารถตายเกิดได้อีกรอบหนึ่ง ขอนโคตรดี เห็นไหมอ่ะ40ประมาณ40วินะถ้าครบ40วินะครับเราสามารถเกิดได้อีกรอบหนึ่ง นะครับตาม cooldown ของ Artifact นะ ถ้าใน40วินั้นคุณรอดอยู่ก็บอกเลยว่าคุณชิล โคตรดี อันนี้ผมเอาไว้นั่น AFK ลงดันเนอะAFK ฟาร์มพงฟาร์มเพชร เอาล่ะต่อไปจะเป็นอันสุดท้ายละ Artifact ที่กากในเกมลม Artifact อันนี้เหมือนจะทำอะไรไม่ได้ จะไม่ได้ว่า skill เร็วขึ้นหรืออะไร เนี่ยนะมัน boost อะไรอย่างวิ่งเร็วขึ้นนะ ไม่ได้รับ damage นะ มันไม่ได้รับ damage ทุกคนอันเนี้ยลม ทำอะไรอันนี้เหมือนจะทำให้วิ่งเร็วมั้ง จำไม่ได้หรือ dash ไกลขึ้นไม่รู้อะ ขออนุญาต test จากความรู้สึก พอดีความรู้สึกดีซะด้วยเอาอันนี้เดินธรรมดานะ วิ่ง เหมือนจะ ก็ไม่เร็วขึ้นนะ มีแล้วไม่ทำหาแล้ววะอันนี้ไม่ได้การทำอะไรได้นะทุกคนลมอ่ะเป็นอันเดียวที่ผม ไม่รู้ว่าทำอะไรได้ที่เหลือรู้หมดอะยกเว้นอันเนี้ย นะฮะก็อันนี้เนี่ยทุกคนนะสำหรับ Artifact นะก็ใคร คิดว่า Artifact ไหนดีก็คอมเมนต์ได้นะจ๊ะนะแต่ผมแนะนำ ที่ผมคิดนะ อันเนี้ย Artifact 3อันที่ผมคิดว่าดีนะก็คือ Undead 1เลย Undead 2 Intelligence 3 น้ำแข็ง อันเนี้ยดีมาก3อันเนี้ย น้ำแข็งได้เบอร์ใครไม่รู้นะเราสามารถแช่แข็งบอสได้ ใช้ดู พอดีมีเยอะพอใช้ได้อยู่ เดี๋ยวผมสมมติเอาไปอันนี้ขออนุญาตเปลี่ยนอาวุธก่อน หัวจิว ปึ๊บ reset สัตว์นะฮะเอา up เดี๋ยวดูนะจากบอสโทจินะที่มันตีเรื่อยๆอยู่แล้วนะเราสามารถแช่ได้นะ เดี๋ยวนะกูใช้ artifact น้ำแข็งจริงไหมเนี่ยเฮ้ย น้ำแข็งไม่ใช่เหรอพี่ น้ำแข็งไม่ใช่เหรอนี่ไง จะเห็นได้ว่ามันแช่แข็งบอสนะทุกคนเห็นไหมเห็นไหมบอสจะไม่เดินทุกคน คือมันแช่แข็งบอสเลยคือแบบ โคตรจะดีอ๋อนี่ผมใช้เผ่า human อยู่ ขออนุญาตเปลี่ยนเผ่าสักครู่นะเป็นทีซีเกอร์ โมนาโอเคนะเห็นไหมคือแบบมันจะแช่แล้วมันจะไม่เดิน คือบอสจะไม่เดินทุกคนเห็นไหมมันจะนิ่งเลย รับ จริง เป็นไงของโคตรดีอ่ะเนี่ยบอกเลยโคตรดีแนะนำให้ทำกันเยอะๆทุกคน ของดีจริง นะครับไอ artifact เนี่ยเอาไว้ตีบอสผมไม่น่าเอาตีบอสเลยเพราะบอสจะแช่แข็งได้นะ เอาล่ะประมาณนี้นะครับสำหรับ artifact ทั้งหมดที่ผมพูดมาบอกเลยว่า แต่ละอันดีและบางอันคือกากอย่างที่บอก Undead อะ on top Intelligent on top Ice on top ที่เหลือแล้วแต่จะคิด นะจ๊ะเอาล่ะสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาก่อนทุกคนเดี๋ยวเราเจอใหม่คลิปหน้าคลิปนี้บ๊ายบายจ้ะบาย